สวัสดีครับผม ยามรอบสองเนาะครับฝนตกแห้งมาขึ้นนี่พี่น้อง น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยหลายคนครับ น้ำท่วมฝนตกครับมาขึ้นครับพี่น้อง น้ำไหลพี่น้อง เลิกงานมาขึ้นที่พยายามรอบนะครับเนาะเอารอบมาใส่ไว้เลิกงานมาขึ้นนี่ จักทีไรมาไหนจะถือมาถือ ผมไม่ได้ไปครับน้ำ บ่ขังได้พี่น้องนาห้อง มาแรงกับมือมากครับผมหน่อย ร่างเบือนมากพี่น้อง เดี๋ยวไปลองยามนะครับเนาะ ปลาคล้อง ลังถึงมากพี่น้อง เป็นคล้องน้ำพี่น้องมา ผมมาใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับ ว่าที่ถือก็มาถือ น้ำเดี๋ยวผมใส่ไว้ครับลงไป ใส่น้ำคล้องเนี่ยมาเลยครับพี่น้อง เสียงปลาดินพี่น้องเพราะว่ามันถือเยอะหรอปลามันลังกันมาคล้องนี่พี่น้อง เป็นคล้องน้ำครับผม เออคล้องน้ำมาเนี่ย มาจากโอ้จากขอนทาง ครับผมคล้องน้ำ มา ย้ำนะครับเนาะ นี่ผมใส่ไปเมื่อคืนนี่ เพราะว่า มาจากเรื่องงานก็เรื่องมาใส่ได้ครับแต่ว่าเสียงดินอยู่พี่น้อง เสียงปลาดินอยู่เสียงปลาดินอยู่ มันปลาที่เข่าดิ โอ้ยตื่นสวยพี่น้องนี่ละ ปลาดิน แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วบาดนี้แม่นแล้วแม่นแล้ว เออ ดินไหม แม่มึง ปลาคอสองตัว ปลาเข็ง นี่แหละครับข้องนำ เดี๋ยวผมจะไปไปเนาะฝนกำลังเบิ่นมาผมจะมาใส่ไปอีกแล้ว เนี่ยครับเป็นคลองยาวๆเลย เนี่ย ปลาคอสองตัวปลาเข็งอีกครับพี่น้อง สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย พี่น้อง ปลาคอ ผมว่าที่ว่าถือพี่น้อง ครับ ฝนตกแห้งเหมือนขึ้นพี่น้องน้ำหนาห้องกูล่ะ ครับ เดี๋ยวไปเทพี่น้องมึงเนาะ ถือเลยปะ นะเอ้ย ไหลครับพี่น้อง ดูสิ เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเลย มา ผมว่ามันน้ำมัน ปีก่อนก็ได้จังซี่แหละครับปีก่อนมันก็ได้แบบนี้ล่ะ ปีก่อนก็ได้เนี่ยฝนตกมา เป็นไงพี่น้อง มันขึ้นมาจากบ่อจะใส่แล้วครับผม เอ้ยอย่างขังเลย ครับผม ลองครับ โอ้ ผมไม่ได้แล้วครับผม หมานอยู่ครับ